ความมั่นใจสำหรับพวกคุณมันคืออะไรครับ ถามคำนี้เลย มันคือการที่ให้คนอื่นมาทักคุณว่าคุณเก่งใช่ไหม แต่ผมบอกนะ ความมั่นใจอ่ะ key หลักที่แรกครับ คุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อน ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง ใครมันจะมามั่นใจในตัวคุณ ผมถามคำนี้หน่อย จริงๆ นะ ใครจะมามั่นใจในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเก่งอะไรก็ตาม คุณทำสิคำเดียวที่ผมจะให้คือหน้าด้าน มันไม่ต้องแคร์หรอกใครจะพูดมึงยังไงแต่ถ้ามึงอยากเก่งวันนี้ มึงต้องหน้าด้าน ไม่ว่าจะภาษาอังกฤษนะผมถามจริงๆ บางคนบอกว่าอายที่จะพูดภาษาอังกฤษ อายแล้วเมื่อไหร่จะพูดได้ มึงเห็นไหมในสังคมปัจจุบันนี้คนที่ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยเขาอายไหมที่จะพูดภาษาอังกฤษ เขาไม่อาย พูดผิดพูดถูกเขาใช้ ให้แหลกสิวะ ภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ตาม มึงต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อน เป็นอันดับที่หนึ่งนะ ความคิดมึงต้องเชื่อก่อนว่ามึงมีความมั่นใจ ไม่ใช่ว่าหลงตัวเอง หลงตัวเองคือการพูดเฉยๆแต่ไม่ลงมือทำอันนั้นคือหลงตัวเอง แต่การเชื่อใจและมั่นใจในตัวเองคือการ ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่กูสร้าง กูเพิ่ม กูลงมือทำนี่คือความเชื่อใจในตัวเองและมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแน่นอน key หลักอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่า บอกว่าตัวเองมีความมั่นใจ แต่ไม่ลงมือทำอันนั้นคือหลงตัวเอง โอเคปะแต่ถ้ามึงบอกว่ามีความมั่นใจแล้วเออคิดแล้วเออลงมือทำสิ รออะไร รอคนมาพูดก่อนเลยถึงจะมั่นใจ ไม่ใช่ มึงต้องเชื่อเอาไว้ก่อนว่ามึงมีความมั่นใจ จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ความคิดของมึงเว้ย ที่สำคัญคือตรงนี้นะในความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม self worth self esteem self worth มันมาจากตัวมึงทั้งนั้น ถูกต้อง key หลักมาจากตัวเอง มันไม่ได้มาจากใคร เพราะฉะนั้นหลายคำถามผมจึงถามกลับไปว่า น้องต้องถามตัวเอง ไม่ใช่มาถามพี่ว่ามันควรทำยังไง สุดท้ายอ่ะพี่ให้คำแนะนำได้อย่างเดียว คนที่จะทำได้มันคือตัวน้อง พี่ไม่สามารถไปคุมได้ว่าไอ้เหี้ยมึงต้องมีความมั่นใจ เพราะกูต้องมานั่งคุมมึงตลอดเวลา ไม่ใช่ มึงต้องทำเอง key หลักมันอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากมีความมั่นใจ แล้วเจอกันที่ถัดไปทุกคน See you in the next video.